สวัสดีครับ วันนี้วัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะฮะ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่มีอะไรมากนะฮะ อ่า ก็ออกไปข้างนอกนะวันนี้ เออ ออกไป เดินไปข้างหลังนู้นแล้วไปซื้อชาบู เสียบไม้มากินนะฮะ แต่กูลืมถ่ายนะฮะ กูกลับมากูหิวนะฮะ กูเลยแดกไปโดยไม่ได้ถ่ายเลยเลยนะนั่นแหละ อืม ก็ วันนี้ผมบอกว่าผมจะถ่าย Sonic Dream Team ใช่ไหมว่าจะไปยืม iPad แม่มาแล้วก็จะถ่ายใช่ไหม ผมไปยืม iPad มาแล้วนะฮะ ผมโหลดเกมแล้วนะฮะ ผมยังไม่ได้ถ่ายนะฮะ เพราะว่าจริงๆ เพราะว่าผมก็ยังไม่มั่นใจว่าผมจะถ่ายยังไงดีนะฮะ เพราะว่า อ่า ผมยังหาแอปที่มันใช้ได้ แอป ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดผมอยากจะถ่าย มันมีวิธีถ่ายคือ อ่า แบบหาแอปที่มันอัดหน้าจอใน อ่า อะไรอะ ใน ใน iPad อะ แล้วก็อัด แล้วเดี๋ยว แล้วก็ค่อยส่งไฟล์มาในคอมนะ แต่ อ่า ผมหาแอปที่มันถ่ายดีๆไม่ได้นะ ผมเจอแอปอันนึงแหละชื่อว่า Go Record นะฮะ แต่ว่ามันบอกว่า คือแบบ ในเมม ในเมมที่เหลือใน iPad นั้นนะมีอยู่แค่เก้า เก้ากิกนะฮะ แล้ว แล้วไอ้แอปนั้นมันบอกอยู่ว่า เอ่อ ประ เอ่อ เดี๋ยวนะ หนึ่งกิกะไบต์นี่ นี่คือประมาณเจ็ดนาทีนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเก้ากิกะไบต์ เอ่อ เดี๋ยวนะ เก้ากิกะไบต์นี่ก็จะเป็น อืม กี่นาทีวะ ถ่ายได้กี่นาทีวะนะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่านะฮะ ที่แต่มันก็ ถ้า ถ้าเกิดผมจะถ่ายวิดีโอเดียวก็คงได้แหละ แต่ว่าผมอยากจะถ่ายหลายๆวิดีโอไง แล้วแบบ เอ่อ แล้วแบบถ้าเกิดผมแบบเผลอ ผม ผมแบบ มัน มันบอกว่าประมาณเจ็ดไง แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ ได้ก็ได้ว่าถ้าเกิดผมถ่ายไปแล้วแล้วแบบเมมมันเกินแล้วแบบมันจะไม่เซฟไฟล์ให้นะ ผมก็เลย ไม่ใช้ ไม่ใช้แอปนั้นดีกว่านะ ผมก็เลยคิดด้วยอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีนึงก็คือต้องหาแอปที่สามารถแชร์ แชร์หน้าจอจาก เอ่อ จาก iPad เข้ามาบนคอมได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องใช้ ยู เอส บี นะฮะ เพราะว่า อ่า ไม่ได้ ผมไม่ได้เอาสายชาร์จ iPad มาด้วย ไม่ได้ยืมมาด้วย ลืมเอามานะฮะ ก็ เออ ก็ผมก็หาแอปมา ผมหาแอปที่มันใช้ได้ดีอยู่ ผม ผมเจอแล้ว มันชื่อ ชื่อว่าอะไรนะ อัพ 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 Power Mirror อะไรอย่าง ผมพอใช้ได้อยู่นะ ผม ผมลอง ลองดูอยู่ มันก็ดูลื่นดีแล้วเดี๋ยว แล้วผมก็ลองอัดหน้าจอบนโปรแกรมไอในคอมแล้วมันก็ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าพอตอน ตอนที่ผมทำอะไรเสร็จหาแอปอะไรเสร็จแล้ว ตอนนั้นแม่งตีหนึ่งแล้วฮะ ไอ้เหี้ย มันไม่ ไม่อัดถ่ายไม่ทันแล้ว ก็เลยเอาช่างแม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พัก พักอัพโหลดวิดีโอไปวันหนึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวกูหาวิธีอะไรได้หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายแล้วกันนะ แต่นั่นแหละฮะ เออ ก็น่าเสียดายที่วันนี้ไม่ได้ถ่ายนะฮะ แต่เออไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็อัพโหลด Mario อาร์ พี จี อันที่สองไปแล้วเนี่ย แล้วก็ตัดต่อที่สามเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ อัพ Mario อาร์ พี จี ไปก่อนก็ได้แล้วแหละฮะ เออ กูนอนแล้วนะ เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย กูเตรียมตัวนอนแล้วเรียบร้อยอาบน้ำอะไรแล้วนะฮะ ถ้าก็นั่นแหละ ถ้าไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ มาโหโห เฮ้ย กูเหนื่อยกับ iPad เนี่ย ทำไม ทำไมเกม Sonic Dream Team มันออกแค่ใน iPad ล่ะ มันไม่ออกที่อื่นด้วยแล้ว ออกใน ออกใน Android ก็ได้ กูได้ถ่ายง่ายเพราะโทรศัพท์กู Android